สวัสดีครับ วันนี้จะมา เสนอวิธีการตัดคลิปวิดีโอผ่านมือถือนะครับ ที่ใช้กับ App GDmss Plus นะครับ ถ้าลูกค้าเคยใช้ GDmss Lite นะครับ สามารถเปลี่ยนมาใช้เป็น GDmss Plus ได้นะครับ เราก็ใส่ทุกอย่างให้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปที่ App GDmss Plus นะครับผม เปิดแอปขึ้นมานะครับ ถ้ากล้องออนไลน์อยู่เราสามารถดูได้นะครับ วิธีการตัดคลิปนะครับ กดที่ Home นะครับ จากนั้นไปที่วิดีโอ นะครับ แล้วก็เลือกกล้องนะครับ ในที่นี้ผมเลือกกล้องหน้าร้านเป็นกล้องหนึ่งนะครับ ก็จะดูตามช่วงเวลาเลยครับ ลูดๆดูเอา นะครับ สมมติเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องการ ผมกดตัดหนึ่งที่ นะครับ แล้วก็รอกันไปนะครับผม กด play นะครับ บันทึกไปนะครับ ถึงช่วงเวลาที่เราต้องการไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าถึงแล้วนะครับ ผมก็กดหยุด นะครับ มันก็ ถามเลยว่าเราจะดาวน์โหลดไปที่ local file ไหมเราก็กด ตกลงนะครับ มันก็ จะดึงไฟล์มานะครับ ทีนี้เราจะไปดูไฟล์ได้อยู่ที่ไหนนะครับ ไปที่ Home นะครับ ไปที่ไฟล์ นะครับ จะเห็นว่ามันถูกดึงออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่เราตัดออกมานะครับ สามารถทำได้นะครับ แต่ทีนี้พอเวลาเราจะแชร์ไปให้คนอื่นผ่านไลน์หรือผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ย ไฟล์ตัวนี้จะเป็น .dve นะครับ ฉะนั้นวิธีการที่เราจะ ส่งให้ได้เนี่ยนะครับผม เราก็ต้องแปลงไฟล์ก่อนกดแช่นะครับ กดแช่ไว้นะครับ ก็เซฟดูนะครับว่าเซฟเสร็จแล้วไปไว้ที่ไหนนะครับเซฟนะครับไปที่ Snapshot Storage นะครับผม นะครับ เวลาเมื่อเสร็จแล้วกดยกเลิกเลย ทีนี้มัน backup ไปที่ไฟล์นั้นแล้วมันอยู่ในโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วกลับไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ไปดูในส่วนของ การจัดการของเรานะครับ จัดการโปรแกรม นะครับ ไปที่ข้อมูลโทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วไปที่ทั้งหมดนะครับ แล้วไปดูในส่วนของ Snapshot อะไรอะนะครับ มี1รายการ อยู่ไหนเอ่ย Snapshot นะครับ MPEG 4 วันที่ 10 นะครับ อันนี้เราก็เห็นว่า มันจะมีรายการวันที่ 10 แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอา MPEG 4 เนี่ยสามารถส่งให้ใครก็ได้นะครับเนี่ย ส่งแชร์ไปใน LINE ไปที่ไหนก็ได้นะครับผม ผมส่งไปใน LINE นะครับ กดแชร์ นะครับ ไฟล์มันก็จะถูกส่งไปนะครับ ผู้รับก็จะสามารถเปิดดูได้เลย นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ รบกวนให้ลูกค้าลองไปทำดูนะครับ ติดขัดยังไงติดต่อกันมานะครับ ขอบคุณมากครับ